สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่านนะคะ ขอนำเข้าสู่บทเรียนตอนที่ สามจุดสอง กรณีศึกษาการปลูกเมล่อนในโรงเรือนของนายธนนนท์ธีรวงศ์ไพศาลกุล
สวัสดีครับ ผมนายธนนนท์ธีระวงศ์ไพศาลกุล
ค่ะ ก็อยากจะทราบความเป็นมาของคุณนนท์นะคะ ที่มาทำอาชีพการเกษตรนะคะ
ครับ ก็หลังจากเรียนจบ ปริญญาตรี ก็ได้เข้าทำงานในบริษัทเอกชน เกี่ยวกับเคมีเกษตร หลังจากนั้นทำงานได้สักระยะหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ลาออกจากบริษัทมาทำการเกษตรกับครอบครัวที่บ้านนะครับ แล้วก็พยายามหาพืชที่ในชุมชนไม่ได้ปลูก และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ก็ได้ทดลองปลูกเมลอนได้สักระยะหนึ่ง
ก็อยากทราบว่าในส่วนของทางนักส่งเสริมการเกษตรได้เข้ามาสนับสนุนอะไรบ้างคะในส่วนของการปลูกเมลอนนะคะ
ท่านก่อนที่จะเข้าเป็นเกษตร เอ่อ Young Smart Farmer นะครับ ท่านเกษตรอำเภอได้รู้จักกับแม่แล้วก็ชักชวน
ค่ะ
เอ่อ เห็นเราเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็สนใจในเรื่องทางการเกษตร ก็ได้ชักชวนไปเป็น Young Smart Farmer ของอำเภอบึงนารางนะครับ
ค่ะแล้วกระบวนการผลิตเมลอนนะคะของคุณนนท์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าทำยังไงบ้างอะค่ะ
ก็โครงสร้างนะครับ เริ่มจากโครงสร้างของโรงเรือนก่อนนะครับ นะครับ โรงเรือนเป็นโครงสร้างเหล็ก หลังคามุงพลาสติกนะครับ แล้วก็รอบด้านเป็นมุ้ง สี่สิบ ตานะครับ มุ้งกันแมลง สี่สิบ ตา ขนาดกว้าง สิบสองคูณสิบหก เมตร พื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ปลูกได้รอบละ หกร้อย ต้นนะครับ จุดคุ้มทุนอยู่ที่ สอง รอบการปลูกนะครับ ระบบการปลูกของที่นี่นะครับเราจะปลูกระบบ ใช้ถุงปลูกกับกระถางปลูก แล้วใช้แกลบดำกับมะพร้าวสับเป็นวัสดุปลูกอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สายพันธุ์ที่ใช้ เอ่อเราใช้สายพันธุ์โกเมด โกลเด้นออมิลอล ของเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ฟิลิกของญี่ปุ่น การบ่มการเพาะเมล็ดนะครับ เราจะแช่เมล็ดในน้ำสี่ชั่วโมง แล้วก็วักขึ้นมานะครับบ่มในผ้าอีก สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นเราเอาขึ้นมาจิ้มในถาดเพาะเมล็ดนะครับ หลังจากปลูกไอหลังจากได้เพาะเมล็ดได้ แปดถึงสิบ วัน เราจะ นำลงกระถางปลูกในโรงเรือน การให้น้ำให้ปุ๋ยของที่นี่จะเป็นระบบกึ่งแมนนวลนะครับก็จะใช้ timer เป็นตัวควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ย นะครับ วันหนึ่งเราจะให้น้ำ หกถึงแปด ครั้ง อัตราการให้น้ำหนึ่งลิตรต่อต้นต่อวันนะครับ สารละลายหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยอาหารพืชเนี่ยเราจะให้ไปกับน้ำเลยนะครับหนึ่งเราให้ปุ๋ย หนึ่งถึงสอง กรัม ต่อต้นต่อวัน ลักษณะการให้ปุ๋ยนะครับถ้าเราให้ความเข้มข้นปุ๋ยมากเกินไป ขอบใบเมลอนจะจะไหม้นะครับ หลังจากลงกระถางปลูกในโรงเรือนได้สิบวันนะครับเราจะทำการลี้แขนงนะครับเราจะลี้แขนงตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด เราจะเริ่มไว้แขนงลูก ในข้อที่เก้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับเราเราจะขึงเชือกให้ตรงกับต้นตรงกลางกลางถุงของเมลอนนะครับ แล้วก็เราต้องพันเราต้องพันต้นเราต้องพันเถาทุกสองวันนะครับ หลังจากเรา ได้แขนงที่เก้าแล้วนะครับเมื่อดอกตัวเมียบานเนี่ยเราจะทำการผสมเกสร นะครับโดยใช้ ดอกเกสรตัวผู้นะครับมาจิ้มในในเกสรตัวเมียนะครับ หนึ่งเถาเนี่ยเราต้องเราต้องผสมให้ได้ สามถึงสี่ ลูกนะครับ แล้ว หลังจากนั้นนะครับเมื่อลูกเท่าไข่ไก่แล้วเราจะทำการคัดลูก ให้เหลือลูกที่สมบูรณ์เพียงลูกเดียวนะครับ สายพันธุ์ที่ทำอยู่นะครับเราจะเพาะเออเราจะนับวันนะครับจากจากวันเพาะกล้าเนี่ย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า วันนะครับ ถ้าเราเราไม่เราลืมวันหรือว่า เราสังเกตได้นะครับจากขั้ว ขั้วผลเมลอนนะครับจะแตก จะมีรอยแตกแล้วส่วนก้นเนี่ย จะมีรอยปวกเดินเขาเรียกรอยปวกเดินครับจะมีรอยนูน ชัดเจนนะครับ ผลผลิตนะครับที่ที่ที่เราเก็บเกี่ยวหรือว่านำสู่ลูกค้าเนี่ยเรานำขายให้ลูกค้าเนี่ยครับ เราจะวัดความหวานเทสความหวานนะครับต้องได้ความหวานที่สิบสามบิกขึ้นไปนะครับ เอ่อการปลูกเมลอนนะครับถ้าปลูกด้วยระบบโรงเรือนเนี่ย เราจะปลูก ได้ปีละสี่รอบนะครับโดยไม่ต้องรอฤดูกาลครับอย่างที่สองเนี่ย เราใช้ระบบ timer ควบคุมเนี่ยครับทำให้ได้ผล การให้ธาตุอาหารการให้น้ำเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สาม เราปลูกในระบบกระถางหรือถุงเนี่ยทำให้ควบคุมการแพร่กระจายของโรคได้นะครับแล้วก็ควบคุมคุณภาพของผลผลิตได้ครับ ฟาร์มของเรานะครับ ได้ยื่นขอมาตรฐาน จี เอ พี และ ผ่านผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะครับได้ ได้มาตรฐานเป็นของฟาร์มเรียบร้อยแล้วครับ ความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับอย่างเราปลูกในโรงเรือนเนี่ยเราสามารถปลูกได้ปีละสี่รอบนะครับ ในหนึ่งรอบการปลูกนะครับ เเราตัดเก็บผลผลิตได้ที่ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับลงทุนไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับเราจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ การทำการเกษตรต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ต้องมีการปรับตัวให้ทันกับสภาวะการปัจจุบันและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้อง อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดครับ
ค่ะจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ สามารถสรุปได้ว่า เทคนิคในการพัฒนาเกษตรกรสู่มืออาชีพ ก็คือจะเน้นอยู่ที่เราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีมาเพิ่มผลผลิตนะคะ เพิ่มมูลค่าของผลผลิต รวมทั้งเป็นการรักสิ่งแวดล้อมทั้งต่อตนเองและก็สังคมด้วยค่ะ